เอาละครับก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม OILLY TV นะฮะเย้แล้ววันนี้ก็ผมมาอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่อยู่ใน พี ซี นะฮะแล้วก็โอ้โหโด่งดังมากๆเลย แล้วทีนี้ก็มาลงในมือถือนะฮะแต่ว่ามันเปิดมาได้สัก สอง ปีแล้วแหละครับ อยู่ที่เซิร์ฟยุโรปนะฮะเซิร์ฟ อเมริกานะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยนำมาเปิดที่เซิร์ฟเอเชียแล้วนะครับผมนะครับทำให้คนไทยเนี่ยสามารถเล่นได้แล้วนะครับผมเป็นของเซิร์ฟเวอร์ของ NetEase นะครับผม ก็สามารถไปโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับสำหรับ Android นะครับผมสำหรับ iOS เนี่ยก็รอประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับผมของ iOS ก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำผู้เล่นใหม่นะฮะแนะนำไกด์สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ว่า เราควรที่จะเริ่มต้นยังไงนะฮะเราควรจะเล่นตัวไหนเล่น perk ไหนนะครับผมผมจะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเป็นอยู่แล้วก็สามารถข้ามไปช็อตที่เราเล่นกันได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะฮะว่าเราจะต้องเล่นตัวไหนเล่น perk ไหนกันบ้างนะครับผมโอเค เราไปเริ่มกันเลยครับผม ไป
But we don't talk anymore.
เอาละครับผมตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่ต้องเล่นนะฮะ ที่ต้องเก็บเลเวลเพื่อที่จะแชร์ perk สำคัญสำคัญของตัวนั้นๆนะครับผม เป็นตัวละครเริ่มต้นที่ทุกคนควรที่จะเล่นนะฮะเพื่อเอา perk นะฮะ เพื่อแชร์ perk ให้ตัวละครอื่นได้นะครับผมโอเค เรามาดูที่ตัวแรกกันเลยครับ นี่นะฮะตัวแรกครับผมผมแนะนำเป็นลุงบินนะฮะ เพราะว่าลุงบินเนี่ยเขาจะมี perk ที่สำคัญอยู่สอง perk ด้วยกันนะครับผม perk แรกเนี่ยก็คือ borrow time นะฮะหรือว่าเวลาที่ถูกหยิบยืมนะครับผม perk เนี่ยสำคัญมากนะฮะก็จะเป็นการที่เวลาเราไปช่วยเพื่อนเนี่ย killer ตีเพื่อนซ้ำเนี่ย เพื่อนจะล้มลงทันทีเลยฮะ ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเวลาเรามี borrow time นะฮะมี perk นี้นะฮะเวลาเราช่วยเพื่อนออกจากเสาปุ๊บ เพื่อนจะเป็นอมตะเป็นสักครู่หนึ่งนะฮะ เวลา killer ตีเนี่ย ตีไปหนึ่งครั้งเนี่ยฟุ๊บ เพื่อนเราเนี่ยจะเป็นอมตะนะฮะแล้วก็จะมีแสงรอบตัวขึ้นมานะฮะ สามารถกันโจมตีได้หนึ่งครั้งนะครับผมเป็น perk ที่ช่วย save เพื่อนได้ดีมากๆนะฮะเป็น perk ที่สำคัญมากๆทุกคนควรที่จะมี perk นี้นะฮะในการเล่นนะครับผม โอเค มาที่ perk ต่อไปกันเลยครับผม perk ทนทายาทนะครับผมของลุงบินนะฮะก็จะเป็น perk ที่ ใช้สำหรับ เวลาเรา โดนตีแล้วล้มไปเนี่ยโดนตีครั้งที่สองแล้วล้มลงไปเนี่ย เราจะสามารถ ลุกขึ้นมาได้เองฮะแล้ว recover เลือดตัวเองแล้วก็จะ ลุกขึ้นมาได้เองโดยที่ไม่ต้องให้เพื่อนช่วยนะฮะหนึ่งครั้งต่อเกมนะฮะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะฮะ สามารถพลิกเกมได้เลยนะครับสำหรับ perk นี้นะฮะถ้า killer ไม่อุ้มเรานะ <laughs> โอเคครับผม เอาละครับก็เข้าสู่ตัวที่สองกันแล้วนะครับผมตัวที่สองเนี่ยมีชื่อว่าเดวิดคิงนะครับผม ซึ่งเดวิดคิงเนี่ยจะมี perk ที่สำคัญอยู่หนึ่ง perk นะฮะผม ก็เป็น perk ตายยากนะครับผมหรือว่า Dead Hard นะฮะก็จะเป็น perk ที่ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราบาดเจ็บนะฮะโดนตีไปหนึ่งทีเนี่ยชัวเราจะบาดเจ็บนะฮะเราจะสามารถใช้ตายยากได้หนึ่งครั้ง การใช้ตายยากเนี่ยจะทำให้ตัวเราเนี่ยพุ่งไปข้างหน้านะครับ พุ่งไปข้างหน้าจึกหนึ่งนะฮะ จะทำให้สามารถหลบการโจมตีของ killer ได้หนึ่งครั้งนะฮะโอ้โห perk นี้เป็น perk ที่ใช้หลอกล่อ killer ได้นะฮะ เป็น perk ที่สำคัญมากนะฮะก็จะมีระยะเวลาในการ cooldown หกสิบ วินาทีนะฮะแล้วก็จะ ลดหลั่นกันไปลดไปสิบวิ ในขั้นที่สองนะฮะแล้วก็จะลดไปอีกยี่สิบวิ ในขั้นที่สามนะครับผมจะเหลือแค่สี่สิบวิเท่านั้นเองนะฮะก็เป็น perk ที่ดีเลยนะฮะทุกคนต้องมาเล่นแล้วก็ แชร์ perk นี้ไว้นะครับผมโอเค เอาละครับก็มาสู่ตัวที่สามกันแล้วนะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็น The White Fairfield นะฮะ โอเคตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะฮะที่เกมแจกมานะครับผมทุกคนจะได้ตัวนี้แน่นอนนะฮะ perk ตัวนี้เนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับผมอ่ะผมมาแนะนำ perk นี้ก่อนเลยนะฮะ เป็น perk พันธะครับผม perk พันธะเนี่ย จะสามารถเห็นออร่าเพื่อนนะฮะที่อยู่ในระยะรอบๆตัวเรานะฮะเราจะเห็นเพื่อนได้ เหมาะสำหรับมือใหม่นะฮะที่แบบว่าหาเพื่อนไม่เจอนะครับคนกดโซโล่ก็สามารถใช้ได้นะฮะเราก็จะสามารถหาเพื่อนได้ง่ายนะผมสำหรับ perk นี้นะฮะ โอเค แล้วก็ perk ที่สองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะก็เป็นพิสูจน์ตนนะครับผม ก็ perk นี้เนี่ยก็ใช้สำหรับในการปั่นไฟนะฮะอยู่กับเพื่อนเนี่ย perk เนี้ยจะทำให้เราเนี่ยซ่อมไฟกับเพื่อนได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะถ้าซ่อมกัน สองคนขึ้นไปเนี่ยโอ้สำหรับสายปั่นไฟเนี่ยต้องมีนะฮะสำหรับ perk นี้นะฮะแล้วก็ จะได้รับแต้มเลือดเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับการปั่นไฟ นะฮะยิ่งปั่นไฟก็ได้แต้มเยอะนะฮะ perk นี้ต้องมีเลยนะครับ โอเค ตัวต่อไปก็คือน้องคลอเดตมอเรลนั่นเองนะครับผมคลอเดตเนี่ยจะมี perk ที่ดีอยู่สอง perk นะฮะโอเคผมจะมาแนะนำ perk แรกกันก่อนนะครับผมก็เป็น perk เห็นใจนะครับผมเป็นรูปหัวใจตรงนี้นะฮะ สามารถเห็นออร่าเพื่อนนะฮะที่กำลังเจ็บนะฮะ หรือกำลังล้มอยู่นะฮะที่บริเวณรอบๆนะฮะถ้าเรา กดโซโล่เนี่ยหรือเราจะหาเพื่อนที่เจ็บได้ง่ายนะฮะแล้วเราก็จะไปฮิวเพื่อนได้ทันเวลาได้ทันท่วงทีนะฮะ สำหรับกดโซโล่เนี่ยก็ น่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี perk นี้ครับผม perk ดูแลตัวเองนะครับผมเป็น perk heal ตัวเองนั่นเองนะฮะ สามารถ heal ตัวเองได้โดยไม่มีกล่องพยาบาลนะฮะสามารถ heal ได้ได้เองเลยไม่มีกล่องพยาบาลก็ฮิวได้นะฮะแต่ว่า มันจะช้าลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันจะช้ากว่าการใช้กล่องพยาบาลนะฮะ โอเคแล้วถ้า เรามีกล่องพยาบาลเนี่ย perk นี้ก็จะสามารถเพิ่ม การรักษาพยาบาลของเราเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ ก็น่าใช้อยู่เหมือนกันนะสำหรับ perk นี้สำหรับสายโซโล่นะครับผมเวลาแบบว่าเพื่อนโดนไล่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ มาฮิวตัวเองมาดูแลตัวเองนะฮะเราก็มาช่วยตัวเองแล้วกันนะครับผม <laughs> มาฮิวตัวเองนะฮะโอเค perk นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมโอเค ตัวที่ห้านะครับผมเป็นตัวที่ชื่อว่าเจคพาร์คนะครับผม เจคพาร์คเนี่ย มี perk ที่สำคัญอยู่สอง perk ด้วยกันนะครับผม perk แรกเนี่ยก็เป็น perk นักทำลายนะครับผม นักทำลายเนี่ยก็จะเป็น perk ที่ใช้สำหรับ การเห็นออร่าตะขอนะฮะตะขอที่ไว้แขวนเรานี่แหละนะฮะและเราก็สามารถที่จะ ถอน เสาถอนตะขอออกมาได้นะฮะแต่ก็จะมี ระยะเวลา cooldown เหมือนกันนะฮะที่เสาอาจจะเกิดใหม่ขึ้นมาได้นะฮะมีระยะเวลา cooldown เก้าสิบ วินาทีนะฮะถึงจะถอนได้ใหม่อีกครั้งนะฮะ อันนี้ถอนเสาโดยไม่มีกล่องเครื่องมือนะฮะโอเค ไปที่ perk ต่อไปฮะ perk ใจแกร่งนะครับผมหรือว่า perk กัดไม้นะฮะที่เราเรียกเรียกกันนะครับผม ก็เป็น perk ที่ใช้สำหรับ ในการที่เราเนี่ยเวลาเราเจ็บนะฮะ มันจะมีเสียงร้องออกมานะว่าอีอะอีอะไม่ใช่ <laughs> มันจะมีเสียงร้องของ Survivor ออกมานะฮะ แล้วก็จะทำให้ killer เนี่ย สามารถหาตัวเราได้ง่ายนะฮะ perk เนี้ยจะทำให้ไม่มีเสียงเจ็บนะฮะ แล้วก็ killer จะหาตัวเราไม่เจอนะฮะ แต่เราก็จะทิ้งรอยเลือดทิ้ง ทิ้งรอยเท้าไว้อยู่นะฮะ แต่ไม่มีเสียงเจ็บนะฮะ perk นี้จะสามารถช่วยในการที่จะเนียนนะฮะ แอบ killer ให้หาตัวเราไม่เจอนะฮะ โอเค อันนี้เป็น perk ของสายเนียนเลยนะครับเนี่ย โอเค เอาละฮะ ก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวแถมนะฮะ ตัวที่หกนะฮะ สำหรับสายเติมสายเปย์นะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องมีเลยนะครับผม สำหรับน้องรอรี่ของเรานะฮะ ก็คือเขาจะมี perk อยู่สอง perk ด้วยกันนะฮะ perk แรกเนี่ยก็คือ การโจมตีเด็ดขาดนะฮะ หรือว่าแทงหลังนั่นเองนะฮะที่เราเรียกกันนะครับผม ก็จะเป็น perk ที่ใช้สำหรับ ที่ว่าเวลาเราเนี่ย เราโดนแขวนนะฮะ แล้วเพื่อนช่วยเราลงมาจากเสา เสร็จแล้วปุ๊บ เราโดน killer ตีซ้ำนะ เราร่วงลงไป และทีเนี้ย killer อุ้มเราอีกทีนึงปุ๊บ มันจะมีอ่ามี cursor ขึ้นมาให้เรากดให้โดนนะฮะ แล้วเราก็จะ ถ้าเรากดโดนปุ๊บ เราก็จะแทงหลังปั๊บ เราก็จะหลุดจาก killer โดยทันทีนะฮะ หลุดจากการอุ้มโดยทันทีเลยนะครับผม ทำให้ ยื้อชีวิตเราไปได้อีกหนึ่งขั้นเลยนะฮะ ถือเป็น perk ที่สำคัญมากๆนะครับผมสำหรับสายเติมนะฮะ ต้องมีนะฮะสำหรับสายจุกสายเติมนะฮะ ต้องมีเลยครับ perk นี้นะฮะ แล้วก็ perk ต่อไปครับผมก็เป็น เป้าหมายแห่งความลุ่มหลงนะฮะ หรือว่า perk ตาดำที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับผม ก็เป็น perk ที่ใช้สำหรับในการที่เราจะมองเห็นออร่าของฆาตกรของ killer นะฮะ และ killer เนี่ยก็จะเห็นออร่าของเราด้วยนะฮะ เป็น perk ที่มองกันไปมองกันมานะฮะ killer ก็เห็นเราเราก็เห็น killer นะฮะ ทำให้ killer เนี่ยมุ่งหน้ามาหาเรานั่นเองนะเป็น perk ที่ใช้สำหรับสายจุกนั่นเองนะฮะเพื่อที่จะล่อให้ killer เนี่ยมาไล่เรา แล้วเราก็จุกนะฮะเพื่อให้เพื่อนเราเนี่ยปั่นไฟนะฮะ สำหรับสายจุกเนี่ยต้องมีเลยนะสำหรับ perk ตาดำนะฮะ โอเค ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ ไกด์มือใหม่นะผมสำหรับตัวละครที่ควรเล่นนะฮะ เพื่อแชร์ perk นะครับผม แล้วก็ สำหรับเซต perk อะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูนะครับผมสำหรับสายจุกเนี่ย ก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็สำหรับสายปั่นไฟเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็สายเนียนนะฮะ สายแอบนะฮะ ก็ตามนี้เลยครับ โอเค แล้วก็ในแนวสำหรับมือใหม่กันไปแล้วนะครับผม เราจะมาลองเล่นกันดูสักเกมกันดูนะครับผม ผมจะใช้ perk ของลุงบินนะฮะ เป็น perk Borrow Time นะฮะ แล้วก็ลุกเองนะครับผมจะใช้สอง perk นี้เป็น perk หลักนะฮะ เราไปดูกันในเกมเลยครับผม ไป เอาละฮะ ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ตอนนี้โอ้โห เกิดกันสี่คนเลยเหรอ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันที่ด่านตรอกแรมคินนะฮะ หรือว่าด่านไมเคิลนั่นเองนะครับผม โอเค เกิดสี่อย่างนี้ก็ปั่นไฟกันเลยดีครับ อ่าฮะ ปั่นสองสยองขวัญกันเลยทีเดียวเชียว เนี่ยมาถึงก็มีหัวใจขึ้นมาแล้วนะ มาถึงก็มาเลยนะฮะ โอ killer กันนี้ โอ้โห ล่วงไปแล้วครับ เดวิดคิง เดวิดคุง ร่วงกันไปแล้ว มาสักหน่อย ไปไหม เอ้า <laughs> ทำไม ทำไมมันเข้าไปอย่างนั้นนะ โอ้โห จบแล้ว จาน กะจะเข้าไปเปไม้ช่วยเพื่อนซะหน่อยนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยเลย นะฮะ เดี๋ยวเราหาทางไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะ อ๋อนี่ฮะ ผมเอา perk กล่องมาด้วยนะฮะ จะทำให้เห็นออร่ากล่องด้วย เดี๋ยวเราจะไปเก็บ item กันใต้ดินนะครับผม โอ้โห แล้วไล่มาเลยเหรอนะ มาจริงว่ะ <laughs> โดดข้ามไปก่อนละกัน จุกเด็ก easy easy ไป น้องๆ มาจริงว่ะ เขาตามจริงว่ะ ก็มาดิครับ กระโดดไปสองรอบสามรอบไป อย่างไงอ่ะ อย่างไง ไปไหนละ เอ้ย มันมี <laughs> ไฟหายครับ killer หมดไฟครับตอนนี้ killer ไม่มีไฟ killer วนมาจังหวะนี้ วนไปก่อน ยังไง ยังไงครับวนไปก่อนครับน้องๆ โอ้โหกับเปไปก่อนนี่ครับน้องๆ หนึ่งพัน หนึ่งพันถ้วน แสบ โอ้โห แล้วมันไม่แสบเลยครับ ไม่แสบเลยครับ โอ้โห มันใส่ perk กันบอดแน่นอน ณ จังหวะนี้ มันใส่ perk กันบอดแน่นอน เปไปก่อนอีกหนึ่งแผ่นนี่ครับ แสบ โอ้โห ไม่แสบเลยนะน่ะ ไม่เอาเลยจริงๆ <laughs> โอ้โห กะจะเอาให้มันแสบตาสักหน่อย มัน มันไม่แสบเลยจริงๆฮะ perk กันบอดนี่ก็แบบว่า โอ้โห ส่องจนไฟฉายหมดอ่ะ <laughs> ไม่ติดนะฮะโอ้โห เอาไม่อยู่จริงๆ ไปก่อนหนึ่งแผง <laughs> ไปก่อนหนึ่งแขวนนะฮะ โอเค โอเคสวยครับเพื่อนสวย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 มากเออ <laughs> สวยสวย <laughs> โอเคเอาฮิวไปก่อน นะโอเคตอนนี้ไปสามเครื่องแล้วนะฮะตอนนี้ วนไปเอา killer ครับไล่กันอยู่หลังบ้านครับตอนนี้ ยังไง ขึ้นบ้าน ขึ้นบนบ้านแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> ไล่กันขึ้นบนบ้านแล้วโอเคเราไปหาปั่นไฟกันดีกว่า นะโอเค ในเกมเกมหนึ่งแล้วก็ทำหลายๆอย่างนะฮะทั้งจู้ทั้งปั่นไฟนะมันก็จะทำให้เราแบบว่ามีแต้มเยอะนะฮะ ทำให้แรงเราขึ้น นะครับผมโอเคแล้วก็ปั่นไฟไว้ก่อนละกัน นะตอนนี้ เอ๊ะมาเหรอ <laughs> มาอีกแล้วเหรอหัวใจใกล้ๆอยู่ไหนอะ อ้าวไม่มี ไม่มา อ๋อเขาไล่กันอยู่บนบ้าน <laughs> ฝั่งนู้น โอ้โห ไปแล้วก็ปั่นไปไม่สนใจฮะ ปั่นสองสยองขวัญ จัดไป เออ ก็ไล่ยังไล่กันอยู่ข้างบนนะ โอเคโอเค เอ้ยมาแล้ววะมาแล้ววะ ไปแล้ว มันอยู่แล้วครับ ไปดิครับน้องๆยังไงฮะ ไล่เปล่าไม่ไล่ฮะ กลับไปแล้ว ก็ปั่นต่อสิครับน้องๆไม่มีใครเกรงกลัวอยู่แล้วนะไปไล่กันต่อบนบ้าน <laughs> เพราะว่าด่านนี้มันจุกเด็กเยอะนะมีหน้าตรงหน้าต่างเต็มบ้านเยอะแยะไปหมดเลยฮะ killer ก็จะเล่นยากหน่อยด่านนี้นะ ใกล้เสร็จแล้วครับ จัดไป เอาแล้วครับใกล้มาโอ้โหไม้แล้วครับโอ้โหตอนนี้โอ้โหเสร็จพอดีมาดิครับน้องๆมาดิครับน้องๆเปไปอีกหนึ่งแผ่น เออ อย่างไงครับอย่างไง ก็มาก่อนครับไล่มาแล้วจังหวะนี้ เข้าบ้านใต้ดินก่อนละกัน เรียบร้อย มาอยู่ครับยังตามมาอยู่ฮะจังหวะนี้ ยังไงฮะ กระโดดหน้าต่างไปก่อนอือหือ ยังไงน้องๆเฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ โอ้ปึ๊บมาละหาอี ยังไงอะครับน้องๆยังไงครับ ยังไงทิ้งแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอ โอ้อะไรวะน้า <laughs> จุกเด็กเกินตรงนี้ ไม่ไหว เอาแล้วเพื่อนล้มตรงนู้น โอ้โห เรียบร้อยฮะ บนบ้านไมเคิลเหลือเครื่องสุดท้ายพอดีฮะ โอ้โห เราจะเนียนๆไป เดี๋ยวรอช่วย เห็นปะนะ <laughs> เห็นแล้วไหมเนี่ย แอบไปก่อน เนียนไว้ก่อน มาวะ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นวะ <laughs> เอาแล้วเอาเพื่อนตายไปแล้วนี่ว่า โอ้โห จะไปช่วยสักหน่อย ไม่เป็นไร เนียนไว้ก่อน เนียน <laughs> ไม่เนียนครับ <laughs> ไม่เนียนเหรอครับ ตรงนี้ ไม่เนียนเหรอ ไม่เนียนตรงไหน เอา ทิ้งอีกแล้ว ไปไหนไม่รู้ตอนนี้ ขึ้นบ้านไปพัง พังเครื่องหรือเปล่า เดี๋ยวเครื่องสุดท้ายนะครับตอนนี้ มา ขึ้นไปปั่นเครื่องนี้กัน มันปั่นได้คนเดียวดิเครื่องนี้ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห แต่โอเค ปั่นไปได้เยอะอยู่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอเค เรารอเลยถ้ามันขึ้นมาเนี่ย <laughs> เตรียมวิ่ง ใกล้เสร็จแล้วฮะ เก้าเก้า เก้าเก้า เสร็จแล้วครับ เออ ก็มาดิครับ ประตูซ้ายขวาหน้าหลังได้หมด นะฮะ ยังไงครับ โอ้โห โนวันไปดิครับ น้องๆ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวก็เปิดประตูก่อนละกัน อื้อหือ มีโนวันด้วย หาโทเทมกันได้ไหมทีนี้ เดี๋ยวเราเปิดประตูไว้ก่อนนะฮะ เปิดเก้าเก้าไว้ก่อน เดี๋ยวไปหาโทเทมให้เพื่อน ใจเย็นๆ เราไปกันได้ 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 โอเค หาโทเทมไปก่อนนะฮะ ไป ตัดไป โอ้ย เอาเจอหลุมตรงนี้ด้วย โอเค ถ้ามีกุญแจก็มันลงนี่เลย สบายสบาย แต่ประเด็นคือไม่มีไงกุญแจ โทเทมอยู่ไหนวะ เอาวะ เพื่อนช่วยแล้วเรียบร้อย ยังไงเพื่อน ทางนี้เลย ทางนี้เลย เออ วิ่งมา วิ่งมา วิ่งมาเลย วิ่งมาเลย โอ้ จังหวะนี้ นี่แหละ ออกประตูนี้เลยครับ เยี่ยม สวย ถือว่าสวยงาม ไป เปิดออกประตูเลย เอา เอาอีกคนไปไหนอะ <laughs> เอ้า ก็ไม่วิ่งตามกันมาเหรอ เอ้า killer มาแล้วเนี่ย <laughs> เอ้า เพื่อนไปไหนอะอ๋อ มันไปลงท่อเปล่า เจอท่อแล้วมั้ง โอเค จัดไป <laughs> เจอกันเพื่อน <laughs> โอเค ยังไงวะนะ เดี๋ยวไปดูเขาหน่อยดิ ว่าเจอท่อจริงหรือเปล่า ไหนไปดู <laughs> เอ้า สรุปไม่เจอ <laughs> อยู่บนบ้าน เออ เอาปะ มีตายยากด้วย เออ รอดอยู่ รอดอยู่ ตายยาก เอ้า <laughs> เกมครับเรียบร้อย โอเค ไป <laughs> เรียบร้อยเนี่ยฮะ จบเกม เกมโอเวอร์ <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย